คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความยาวคลื่นประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อย อังสตรอม เดินทางเป็นเส้นตรงเส้นเดียวกับแสง โดยสามารถผ่านสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก โดยไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลง
พลอย
ประการใดทำให้
ศูนย์เก้าแปดอะเบอร์เบอร์อะไร
เกิดความดำบนฟิล์มถ่ายรูปได้เช่นเดียวกับแสง เช่นสามารถผ่านทะลุไม้ เนื้อหนังมนุษย์ สัตว์โลหะบางๆ
ใช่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 
ได้ทำให้แก๊สเกิดการแตกตั่ว
ใช
และยังทำให้เนื้อเยื่อของสิ่งมีชีวิตที่ได้รับรังสีเอ็กซ์เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ ประโยชน์ของรังสีเอ็กซ์ช่วยในการตรวจความผิดปกติของอวัยวะภายในของคนไข้ ช่วยในการบำบัดโรคมะเร็ง
อะไรอีกูปามบอกว่าอะไรเมื่อกี้
และยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์ที่ผิดปกติ
ฮะ ต้นอะ
บางจำพวก ในทางอุตสาหกรรมใช้ตรวจหารอยร้าวต่างๆ ภายในชิ้นส่วนของโลหะขนาดใหญ่ ใช้ในการตรวจหาอาวุธหรือระเบิดในกระเป๋าเดินทางโดยไม่ต้องเปิดกระเป๋า